เอาโยนของก่อน
<laughs> อ่ะ เราจะกางเรากางกาง
โยนสูงๆครับโยนสูงๆยังครับยังครับ ว่าโยน
ฝั่งนู้นเขาโยนกันแล้ว ค่ะ เดี๋ยว เผอิญว่าวันนี้นะคะเรามาเกาะติดเรือเลยค่ะเราจะแบบ
ผู้ว่าครับผู้ว่า
ร่มเราใหญ่ไปไหมอะ
โยนเลยโยนเลย
มาเลยนู่นนะผู้ว่าเราจะโยนแล้วค่ะ
โยนเลยโยนเลย
มาหาหนูหน่อย โอ้ยอย่ากระโดดลงไปเอาโอ้ย โอ้ยของหนู ขอหนูหน่อยค่ะ ใส่ร่มหนูหน่อยค่ะ ใส่ร่มหนูหน่อย ใส่ร่ม ขอโทษนะคะ ร่มเราใหญ่ไปหรือเปล่า ร่มเราใหญ่ร่มเราใหญ่ไปหรือเปล่า โอ๊ย เรารอทั้ง เรืออยู่ไกลมากเลยอ่ะ โอ๊ย เราหุบหน่อยดีกว่าร่มเราใหญ่ไป ร่มเรา ร่มเรา อย่าแย่งน้องอย่าแย่งน้อง อย่าแย่งน้อง ขอขอเอาไปให้คนแก่ที่บ้านหน่อย เนี่ยค่ะได้แล้วเราเก็บเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคนขอ โอ้ยมาแล้ว เอาไหมคะเดี๋ยวหนูหยิบให้ ได้ค่ะได้ โอ้ผ้าถุงหนูโอ้ยโอ้ยโอ้ยอัพ โอ้ยอันนี้ของพี่หรือเปล่า โอ้ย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 ชนกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยเรือท่านผู้ว่ามาแล้วค่ะ ไปค่ะ ทำไมไปไวจัง <laughs> ผ้าถุงเปียกหมดแล้วนะคะตอนนี้ ชนไหมชนไหม อ๋อ เราตามไปอ๋อเดินแจ้งไม่ได้ทุกคนยืนหมดแล้ว มาไหมมาไหม ขีดยิ่งกว่า นี่นะคะเทศกาลหงายล่มนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราค่ะ ดูนะคะท่านจะมาถึงเราไหม กรีดกราดที่สุด <laughs> เป็นช่วงกิจกรรมที่มันที่สุดแล้ว มาแล้วเรากางร่มก่อนนะคะกางร่ม